สวัสดีครับพบกับช่องปิงไปไหนนะครับผมวันนี้เราจะมากันที่ฮาราจูกุเนาะฮาราจูกุก็จะเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในโตเกียวเป็นสถานที่ที่วัยรุ่นเขาชอบมาแต่งตัวชิคๆแนวๆแล้วก็มาโชว์แฟชั่นกันเนาะแต่วันนี้เราไม่ได้พามาดูคนแต่งตัวเนาะเราจะพามากินแล้วก็ที่เราจะพามากินวันนี้จะเป็นของหวานเน้นที่ของหวานพวกไอติมพวกเค้กอะไรเงี้ยครับจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลย ข้างหน้าเรานะครับคือฮาราจูกุแล้วถึงแล้วเราจะมาถึงแล้ว ร้านแรกที่เราจะมาในวันนี้นะครับเป็นร้านเครปเย็นชื่อว่า Sweet Box นะครับจะอยู่ตรงหัวถนนเดินเข้ามาไม่ไกลร้านจะเป็นร้านใหญ่มีรูปเครปที่เป็นตัวอย่างโชว์เต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีเครปให้เลือกมากมายหลายชนิดเนาะดูได้จากเมนูหน้าร้านได้เลยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยจนถึงเกือบเกือบพันเยนเนาะส่วนมากแล้วร้านนี้เขาไม่รับ credit card นะต้องมีเงินสดมาจ่ายเขา ด้วยความที่เมนูเขามีเยอะเนาะเขาก็จะมีเขียนเมนู Popular Crepe อยู่ว่าอะไรที่เป็นยอดนิยมอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งจะเป็น double chocolate cheesecake อันดับสองจะเป็น mixed fruit นะครับ เป็นผลไม้รวม อันดับสามจะเป็น caramel apple cheesecake อันดับสี่ gelato kiwi strawberry อันดับห้า gelato banana chocolate แล้วก็เบอร์หกจะเป็นคัสตาร์ดสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตเนาะประมาณนี้หกอัน เราก็เอาตามเขาเลย double chocolate cheesecake เป็น number one ที่เขาบอกว่าขายดีสุดๆไปเขาจะมีที่กินอยู่ข้างหลัง เราไปนั่งกินข้างหลังกันดีกว่า มาลองชิมกันดูนะครับ ก็จะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตขมแล้วก็มีครีม ดีดีชีสเค้กดีโดยรวมอันเนี้ยไม่หวานมาก จะแอบกินยากหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ เขาก็จะฉีก แล้วก็กัดเลย อืม เป็นสิบให้แปดใช้ได้ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ อิ่มแน่นอนอันเดียวอ่ะ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบเยนเหมือนกินข้าวมื้อนึงข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการที่จะมาซื้อของตามร้านที่เป็นสตรีทฟู้ดอย่างนี้ในญี่ปุ่นก็คือซื้อเสร็จแล้วก็คือพยายามหาดูว่า ในบริเวณร้านอ่ะมีที่ไหนที่สามารถที่จะยืนกินหรือว่านั่งกินได้อะไรเงี้ยเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ถือของกินเดินกินไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะดูแบบดูเสียมารยาทเนาะที่สำคัญเลยก็คือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่หาถังขยะยากเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเดินกินใช่ไหมเรากินเสร็จเราก็เหมือนกับว่าเราต้องถือขยะน่ะเดินไปเรื่อยๆเพื่อหาถังขยะแต่ถ้าสมมติว่าเรามานั่งกินในที่ที่เขาอ่ะเตรียมที่สำหรับนั่งกินอ่ะเขาก็จะมีถังขยะให้เราเรากินเสร็จเราก็สามารถทิ้งได้เลยไม่ต้องเดินถือขยะไปมา ก็จะมีเสื้อผ้าแนวแบบ แนวๆเงี้ยดู อันนี้คือร้านที่สองนะครับเป็นเจลาโต้เนาะแล้วเขาก็จะทำเป็นหน้าสัตว์ที่มันน่ารักน่ารักอะแต่เสียดายนะวันนี้ที่ว่ามันปิดจากสถานีเราเดินมาจนสุดอีกฝั่งหนึ่งเลย แต่ว่าวันนี้โชคไม่ดีมันปิดนะครับ เราก็เลยไม่ได้รีวิวว่ามันเป็นยังไง มาถึงที่ต่อไปแล้วนะครับ ร้านนี้ชื่อว่า Sweet Paradise เนาะจะอยู่ที่ตึกข้างหลังตรงนี้ ตึกข้างหน้าเราอยู่ชั้นสามเนาะที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ของหวานก็เดี๋ยวข้างในเป็นยังไงลองดูกันเลย
ก็คือเราซื้อตั๋วมาเป็นร้านที่เป็นบุฟเฟ่ถูกที่สุดเพราะว่าที่ไม่ซื้อแพงที่สุดเป็นเพราะว่าเราคงกินทั้งหมดในร้านไม่ไหวเออเราก็เลยซื้อมาเป็นแบบคอร์สของ sweet course อย่างเงี้ยอาจจะไม่มีไอติมจะไม่มีผลไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีสลัดบาร์ไม่มีเฟรนช์ฟรายไม่มีของทอดด้วยอะไรเงี้ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นแบบสปาเกตตี้หรืออะไรจะเป็นของที่แถบอยู่ด้านนู้นเนาะแล้วก็มีเครื่องดื่มรวมให้แล้วอะไรเงี้ยเนาะก็ราคาต่อคนก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เยนเนาะแล้วก็กินได้จนถึงบ่ายสองห้าสิบสี่
กินได้ทั้งหมดเจ็ดสิบนาที
เดี๋ยวเราไปลองตักกันดูละกันว่ามีอะไรบ้าง
เป็นเบาหวานแน่เลย นี่เดี๋ยวเรามาลองสปาเกตตี้เมนไตโกะ มีไข่ด้วย
เย็น แต่อร่อยนะแต่เย็นไม่หวานมากแต่เป็นเน้นแบบ creamy อืมของหวานอร่อย ของหวานอร่อยนะแต่ว่าไม่ได้หวานมาก อืมอันนี้เป็นรสเมลอนสีเขียวๆอ่ะ อืม เป็นกลิ่นแบบเมลอนขึ้นมาเลย เป็นมูส ลองนี้ดีกว่า ไม่หวานมาก ถ้าหวานมากมันจะเลี่ยนแบบกินได้ไม่เยอะ แต่อันนี้ก็คือไม่หวานมากก็เลยกินน่าจะกินได้เรื่อยๆ ถ้าของคาวมันก็มีแบบข้าวแกงกะหรี่ก็มีเนาะ แล้วก็มีสปาเกตตี้ที่ว่าเป็นสปาเกตตี้ของคาวก็มี อืมดับเลี่ยนได้ดีเลย แอบชิม อันนี้แบบร้อน อันนี้เหมือนกินของคาวเลย อืม ถ้าเกิดรู้สึกว่ากินของหวานเลี่ยนๆกินของคาวได้เลย อร่อยเหมือนกัน
ของคาวก็จะเป็นพวกสปาเกตตี้ เป็นพวกนะเพนเน่ มี ข้าวแกงกะหรี่แล้วมีคาเละ ประมาณนี้ต้องลองกินดูว่ารสชาติเป็นไงคาเรไรสุที่นี่จะมีสองรสชาตินะจะมีเป็นเนื้อสับกับเป็นเห็ดอันนี้ก็ตักมาผสมกัน อันนี้รสชาติดีเลย ไม่เผ็ดจนเกินไป เหมาะสำหรับคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ก็น่าติดเค็มไปหน่อย
เอาของหวานดับ พอดีเลย
เดี๋ยวลองดู อันนี้เฉยๆอันนี้เป็นสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ก็จะมีซอสให้เลือกอยู่ประมาณหกซอสเนาะ อันนี้เราเลือกตักเป็นซอสมะเขือเทศมากับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อสับ
เฮ้ยเรารู้แล้วสปาเกตตี้เย็นชื่อเนี่ยทำไมมันออกเปรี้ยวๆมันมีมะนาวอยู่ข้างใน
สปาเกตตี้นี่เฉย
สปาเกตตี้อันนู้นอร่อย
ๆนี่เหรอ
อืม ยังไง
อืม
อันนี้เฉยๆเหรอ
อันที่เป็นซอสมะเขือเฉยๆแต่อันที่เป็นเนื้อสับแบบใช้ได้ อร่อย
ได้เท่าไหร่
หก
ทำไม ต่ออะไรไปเยอะอีกแล้ว
ไม่หกแปลว่ากลางๆไง กลางๆแบบกลางๆอ่ะ ไม่ได้แย่นะหกอ่ะ แต่อันนี้เค็ม
อันนี้คือรอบที่สองนะคะ เป็นของหวานของหวาน เป็นของหวานประเภทแบบช็อกโกแลต แล้วก็ของหวานประเภทแบบไม่ใช่ช็อกโกแลตเนาะแล้วแยกออกมาก็จะเป็นพวกพาสต้าแยกออกมาเป็นสองอัน แล้วก็จะมีพุดดิ้ง แล้วก็จะมีเส้นสปาเกตตี้ลองเป็นซอสมะเขือเทศไปแล้ว ก็เลยไปลองอย่างอื่น
มีซอสด้วย มีซอสรองแล้ว
อ่ะใช่อันนี้ลองแล้วอยากกินอร่อย ก็เลยอันนี้เป็นซอสเห็ดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสครีม อันนี้เป็นซอสเมนไตโกะ
มีไตโกะ
เออแล้วของเธอเอาอะไรมาบ้าง
เหมือนกัน มีแค่เพนเน่ที่เป็นซอสเพสโต้
อุ้ย ต้องมีอันนี้ด้วยเราตักซุปมา เขาบอกมันคือซุปเห็ด ลองชิมจากอันนี้มา
แต่มันดู
ซุปมันใสมากเลย
ดูไม่มีเห็ดเลย ไม่มีครีมไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ใสมากเลย ซุปอะไรปะเนี่ย ไม่ได้มีความอร่อยเลย
มันดูไม่น่ากินเลย แล้ว อันเนี้ย ไม่อร่อยนะไม่ต้องตักมา
เรากลับมาแล้ว
ไม่อร่อย
ซุปใสมาก ใสแบบ ใสแบบใสอ่ะอืมแล้วก็มีถั่วงอกอยู่ข้างใน แค่นั้นเลยถั่วงอกมีประมาณ สองสามต้น กับ เห็ดเข็มทอง แล้วก็ซุปใสมาก ใสจนไม่มีรสชาติ ไม่มีอะไรเลยไปลองเป็นซอสเห็ดดีกว่า ซอสเห็ดซอสเห็ดซอส แล้วก็แบบนี้ มันออกหวาน หวานน้ำเชื่อมแล้วก็หอมใหญ่ แล้วพอรสนี้เรารู้สึกมันหวานอร่อยดี ไปเมนไตโกะดีกว่า เมนไตโกะคืออันที่เป็นสีชมพูอันนี้นะก็คือ ไข่ปลาเมนไตโกะ ไม่แย่ แต่ความครีมมี่ไม่มีเลย เหมือนเมื่อก่อนมากินสวีทพาราไดซ์รู้สึกอร่อยกว่านี้ เนี่ยมันเหมือนมันแยกชั้นอ่ะก็เลยไม่ได้อร่อยมากเป็นไงเมนไตโกะ ไม่อร่อยโอเค
อร่อยแค่มีซอสที่เหลือ
ดูซอสครีมสิ มันต่อไปซุปซอสครีมนี่ก็คือแบบว่า แป้งมันไม่แตกครีมมันไม่แตกอาจจะอร่อยก็ได้ เหมือน อะไรเขาเรียกว่าอะไรโบล่าโบล่านะ คานาโบล่าที่มันเป็นครีม
คาโบนาร่า
เออคาโบนาร่า
คล้ายๆห้องเป็น white sauce แต่ว่าซอสมัน
อืม
ซอสมันไม่ข้นอ่ะ อันนี้ไม่อร่อย
ไม่แย่ดับเลี่ยนดีนะ มันเหมือนมันเป็นน้ำมันอิตาเลียนไงแบบ
ไม่มันเป็นรสมะกอก
น้ำมันอิตาเลียนกับมะกอกอืม ถ้าคนชอบกินอร่อย เราเราโอเคกับอันนี้นะอันนี้คือไม่โอเค สำหรับเราเราชอบอันนี้เพราะมัน ดับเลี่ยนได้ดูดีด้วยอิตาเลียน ท้ายด้วยของหวานจะรู้สึกอิ่มไหม
ยัง
จริงอ่ะ
เริ่มเป็นสองฝั่งจะแบ่งเป็นฝั่งที่เป็นช็อกโกแลตและนี่คือไม่ใช่ช็อกโกแลต เพราะว่าเขากินช็อกโกแลตไม่ได้อันนี้แรกเป็นทีรามิสุเนาะ
โอ้ยตักมาอย่างละสองถ้วยนะเนี่ยดูอยากกินมาก
เฉยๆอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตมูส
โรยโกโก้หนาเลย เฉยๆใช่ไหม
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยมันเป็นมูสอะมันมีความฟูๆมีความแบบมันไม่ค่อยหวานด้วยประเด็นเลยอันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตเนาะที่มีเป็นน่าจะเป็น
อ๋อมี layer ของมูส
บลูเบอร์รี่ หรือว่าสตรอเบอรี่อยู่ตรงกลางลองกินดูก่อน
ข้างบนเหมือนบ๊วยเลยอ่ะ
ตรงกลางเป็นมูส
เป็นอะไรเป็นสตอหรือว่าเป็นเนื้อ
มูสบลูเบอรี่
ร้านนี้คือลูกอะไร
น่าจะองุ่นป่ะ อืมองุ่นตรงกลางน่าจะเป็นมูสองุ่นมากกว่าอันนี้เป็นน่าจะเป็นช็อกโกแลตเค้ก อันนี้ก็อร่อยอันนี้น่าจะเป็นชีสนะข้างบนและข้างล่างก็เป็นช็อกโกแลตเป็นเค้กช็อกโกแลต
เหมือนชีสเค้กเลยอ่ะ
อืมชีสเค้กช็อกโกแลต
อร่อยไหม
ไม่ใช่ มันคือฟักทอง
โอ้
แปลกๆไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็น
เฮ้ยอันนี้มันดูเป็นแบบ
ช็อกโกแลตลาวา
ไม่ลาวาเลยไม่เห็นเนื้อเลย
แต่ก็ไม่ค่อยลาวาเท่าไหร่
เป็นไง
เค้กมันหนักอ่ะมันไม่ค่อยเนื้อมันไม่เบาแล้ว
เนื้อมันแน่นๆปะ
เนื้อมันแน่นๆแล้วก็ตรงกลางมันไม่ได้เป็นลาวา
ลองจากน้องมูสอันเล็กๆกัน โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ก็อร่อยอร่อย อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็นจะเป็นพุดดิ้งเหรอ พุดดิ้งชาเขียวก็ว่าได้อร่อยอันนี้ก็หอมชาเขียวอันนี้ก็หอมสตรอเบอรี่อันนี้จะออกแนวโยเกิร์ต อ่ะมูสสตรอเบอรี่กันมา ไม่มีกลิ่นอ่ะ มันไม่มีกลิ่นแต่มันเป็นเนื้อหมูค่ะพอกินได้นะอืมแต่ว่ามันเฉยๆเพราะว่ามันไม่ได้มีกลิ่นสตรอเบอรี่เด่น มาลองอันนี้ดีกว่าข้างหน้ามันดูแบบ เหมือนโรยน้ำเชื่อมมา แล้วข้างในจะเป็นครีมกับ
อืม
เราเป็นพุดดิ้งอ่ะ
เป็นพุดดิ้ง
ก็ไม่แย่นะถ้าไม่มีเนื้อพุดดิ้งอาจจะดีกว่านี้มันดูไม่เข้ากันลองเค้กอันนี้ดีกว่าอันนี้เขาบอกว่าเค้กครบรอบยี่สิบปีของที่นี่ ก็เหมือนช็อกโกแลตทั่วไปใช่ เอามาดูอันนี้ อันนี้เหมือนชีสเค้ก ไม่หอมอ่ะไม่ประทับใจเลย อ่ะสุดท้ายแล้วอันนี้ดูเนื้อแน่นๆอันนี้มาเป็นพาย เค้กมันหวาน
มันอร่อย
เนื้อมันแน่นดีนะเนื้อเหนียว
ค่ะอันนี้ใช้ได้
มันคือเนื้อมันหวานที่ที่ญี่ปุ่นมีขายอะที่ไส้ข้างในแบบสีเหลืองๆนะคะเนื้อมันหวานเอออันนี้อร่อยอร่อย
ดูนี่มะนาว
นี่มะนาวก็เหมือนเอามะนาวไปแช่ใส่น้ำเย็นแล้วก็ใส่เจลาตินให้มันแข็งตัวเหมือนน้ำมะนาวเหมือนกินน้ำมะนาวที่ใส่เจลาตินทำให้มันแข็งตัว ก็ถ้าโดยรวมคิดเป็นสิบคะแนนให้เท่าไหร่ มาบอกเลยว่าสำหรับเรารอบนี้เราก็คงให้พอๆกันน่าจะหกเหมือนกันเพราะว่าเคยกินร้านนี้มาก่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยกว่านี้ก่อนหน้านี้แล้วอันนี้รู้สึกว่ามันแบบคุณภาพมัน drop ลงไปเยอะเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าเราว่าความอร่อยมันมันไม่ถึงเท่ามาก่อนแล้วอ่ะเมื่อก่อนอร่อยกว่านี้ โอ้เจ้านี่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  มิเกมันเหมือนสามมิติอ่ะ
อันนี้มันจะอยู่ข้างๆกับถนนคนเดินของฮาราจูกุเมื่อกี้ถัดมาซอยเดียว
เขาบอกว่าให้ล้างด้วยมือซ้ายก่อนนะใช่เขาให้ล้างด้วยมือซ้ายแล้วก็มือขวา แล้วก็ ให้ดื่มน้ำ ตักน้ำออกมากินน้ำเขาบอกให้กินน้ำ แต่เราไม่กิน เท่านั้นเองไปต่อ ตรงที่พี่ปิงเขาเดินไปนะคะเป็นแบบจุดไหว้ เพราะมันอันนี้มันคือเขาเรียกว่าโอมาโมริก็คือเป็นเครื่องรางเอาไว้พกเกี่ยวกับความรักถ้าคำทำนายก็จะเป็นอันนี้ให้หยอดสองร้อยเยนแล้วก็หยิบมาใบหนึ่งแล้วก็อ่านความหมาย
หากท่านใดชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ